안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนพยัญชนะภาษาเกาหลีกันนะคะ ค่ะพยัญชนะภาษาเกาหลีจะมี 14 ตัวเป็นพยัญชนะเดี่ยวค่ะ อีก 5 ตัวจะเป็นพยัญชนะคู่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนพยัญชนะเดี่ยวกันก่อนนะคะ ค่ะ ตัวแรกเลย ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า คียอก คียอก ค่ะ ถ้าเทียบเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ เทียบเสียงเป็นภาษาไทย ก็คือเป็นคอควายค่ะ แล้วก็ตัวกอไก่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะสอนสระเพิ่มอีกหนึ่งตัวค่ะ สระอาค่ะ ใส่คีย์หยอกเข้ามา คำนี้ก็จะว่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ถ้าตัวคีย์หยอกเป็นพยางค์แรกนะคะ จะออกเสียงเป็นคอควายค่ะ ถ้าตัวคีย์หยอกอยู่ในพยางค์ที่สองจะออกเสียงเป็นกอไก่ค่ะ จานว่า กา อันนี้เป็นพยางค์แรกจะออกเสียงว่าค่ะ พยางค์ที่สองจะออกเสียงเป็นกา คำนี้ก็จะอ่านว่า คา กา คากะ คากะ โอเค เรามาดูคำที่สองกันเลยค่ะ พยัญชนะที่สอง พยัญชนะที่สอง ตัวนี้เรียกว่า นีอึน นีอึน ถ้าเทียบเสียงเป็นภาษาไทย ก็คือตัว นอหนูค่ะ นอหนู นอ อา อ่านว่า นา นา ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เรียกว่า รี รีน ค่ะ ถ้าเทียบเสียงเป็นภาษาไทย ก็จะออกเสียงเป็นก็คือตัว รอเรือ แล้วก็ ลอลิงค่ะ ตัวนี้ถ้าใส่สระอาเข้าไป ชึบ จะอ่านว่า ลา ลา ค่ะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวต่อไปของเรา เขียนง่ายมาก ชึบ เหมือนสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า มีอึม มีอึม เทียบเสียงเป็น ตัว มอม้าค่ะ มอม้า มีอึม เป็นมอม้าค่ะ ถ้ามีอึมใส่สระอาเข้าไป เป็น อ่านว่า มาค่ะ มา มา ค่ะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัว พีอึบ พีอึบ ลองเดากันดูนะคะว่าตัวนี้ ภาษาไทยจะออกเสียงเป็นตัวอะไร ตัวนี้ก็คือตัว พอพาน แล้วก็ บอใบไม้ค่ะ พีอึบ พีอึบ พอพานแล้วก็บอใบไม้นะคะ เรามาลองใส่สระอาเข้าไปค่ะ พีอึบกับสระอาอ่านว่า พา พา ตัวนี้เป็นพยางค์แรกนะคะ ถ้า พีอึบ อยู่ในพยางค์ที่สอง ก็จะออกเสียงเป็น บอใบไม้ค่ะ อ่านว่า บา คำนี้ก็จะออกเสียงเป็น พาบะ พาบะ ค่ะวันนี้เราก็จะเรียน พยัญชนะแค่ 6 ตัวกันก่อนนะคะ ค่ะเรามาทบทวนตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรก คีหยอก คีหยอก ก็จะเป็น คอควายกับ กอไก่ คีหยอก ตัวต่อไป นีอึน นีอึน ก็จะเทียบจะเป็น นอหนูค่ะ คีหยอก นีอึน ตัวต่อไป ตัวอะไรคะ รีอึน รีอึน เป็น รอเรือ แล้วก็ ลอลิงค่ะ ตัวต่อไป มีอึม มีอึม เป็น มอม้าค่ะ คีหยอก นีอึน ริม มีอึม ตัวสุดท้ายในวันนี้ค่ะ พิว พิว เป็น พอพาน บอใบไม้ค่ะ ค่ะและในวันนี้ ก็จะมาสอนถึง 5 ตัวก่อนนะคะ ค่ะ ถ้าใครอยาก เรียนรู้เพิ่มนะคะ ก็ สามารถติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ